อ้าว พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็พลาดอีกแล้วบาดนี้เนาะ เห็นนี่ได้นี่ อันไกลเติบอยู่บ่
ก็บ่ไกลปานใด ออกไป แล้วก็ฮู้อยู่ ถามก่อน
ทางรถฮอดอยู่บ่
ฮอด
ตรงไปเลยแม่นบ่บ่าว กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ช่วงเวลาตอนบ่าย 3 โมงมื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็เข้ามาหาทางน้องนาอีกรอบหนึ่งมื้อนี้พี่น้องเนาะ มาในช่วงเวลาวันสงกรานต์มื้อนั้นเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงซื้ออันน่ะเป็นแนวเครื่องเฮ็ดครัวนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นหม้อหุงข้าว แล้วก็เป็นอันน่ะพวกถ้วยบ่วงพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาให้น้องเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเนาะ มามื้อนี้อีกรอบหนึ่ง มาลุ้นนำกันอีกบาดนี้พี่น้องเนาะ ว่าน้องเพิ่นสิอยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเครื่องของก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงจะไปมอบให้น้องเพิ่นบาดนี้พี่น้องเนาะ โดยกะของทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่น้อง เป็นของแม่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะ ให้บ่าวเชียงนี่มาเป็นสะพานบุญมามอบให้ทางน้องนา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงเอาอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ มื้อนั้นแกะเฮามาเบิ่งนำกันแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มัดใส่ถุงอีกคือเก่า ยังแน่นหนาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จอดรถไว้พี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถเข้าไปบ่ได้ แล้วก็มันลงยันมันกลับออกมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันจะสิย่างลงไปเอา พุ้นแหละเนาะ ผู้กระต๊อบเราพุ้นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่สังกะสีเป็นแว่นอยู่ โอ้ สีลมๆ แน่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอยู่สถานที่หม่องโล่ง นี่เป็นรถไถเนาะพี่น้องเอ้ย บาด โดย อันน้องนาอยู่บ่ ไปไสน้อ ไกลเติบบ่ ยับลงไปหม่องอันน่ะ หม่องข้างเฮือนที่อันนั่นหั่นบ่
เห็นว่าไปยกร่องมันให้เขาให้สกิ
อ๋อ เฮ็ดแนวใดซะเนาะ อยากพ้อน้องเพิ่นเด้
หน้าเพิ่นบ่หรือว่า
มีเบอร์โทรบ่หยังติดต่ออยู่บ่
บ่
อ๋อ อ้าว พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็พลาดอีกแล้วบาดนี้เนาะ เฮ็ดแนวใดนี่ อันไกลเติบอยู่บ่
ก็บ่ไกลปานใด ออกไป แล้วก็ฮู้อยู่ ถามก่อน
ทางรถฮอดอยู่บ่
ฮอด
ตรงไปเลยแม่นบ่บ่าว
เออ ไปถามน้าไอ้จินะ
ตรงไปเลยเนาะ โดย อ้าว พุ้นละพี่น้องเอ้ย รูปร่างบ้านเฮือนซานเราก็อยู่พุ้นเนาะ ไป ใส่เดี๋ยวไปบุกเบิ่งนำกันอีกบาดนี้ เราบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นส่วนหลายมีแต่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ น้อยสุดแต่เพิ่นสิอยู่ เพราะฉะนั้นก็บ่เชียงก็บ่ได้นัดหมายน้องเพิ่น ในการติดต่อสื่อสารนี่ก็บ่ได้มีนะพี่น้องเอ้ย เนาะ ถือว่าเป็นรอบที่สองบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็รูปร่างบ้านเฮือนซานของทางน้องแต่น้องได้ นี่ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนปูกระเบื้อง หรือว่าติดตากะโลเนาะ อีกบ่โดนบ่นานก็สิได้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะเดือน 6 นี่แหละเนาะ อันนี้ก็ พี่น้องเอ้ย ไป บัดนี้พี่น้องเนาะ บ่เชียงสิขอพักเบรกก่อน ไปลุ้นเบิ่งนำกันอีก ทางน้องนาเฮา มา โอเคพี่น้องเนาะ มากะลงมากะอยู่สถานที่ทนที่เช่าที่พักอาศัยของทางแม่น้องอ้อม หรือว่าครอบครัวของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตามบ่เชียงเบิ่งนี่คงสิไปบ่ฮอดหรอกพี่น้องเอ้ย พู้นแหละเนาะทาง โอ้ หนึ่งมาก็บ่เคยไปแน่พี่น้องเอ้ย โธ่ เดี๋ยวไปถามทางอันแม่น้องอ้อม หรือว่าทางพ่อน้องตองก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องนา อ๋อ ไปขุดร่องมันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นขุดแล้วนี่เนาะ บ้านเฮือนซานเรานี่พี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ ขุมใหญ่อยู่นี่ กว้างยาวเท่าใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป บาดนี่พี่น้องเอ้ย เป็นไม้เป็นตอกก็ครบหมดแล้วอันนี้เนาะ เป็นเหล็กเป็นลาเป็นเสา เป็นปูนเป็นแห่เป็นทรายโอ้เหลือแต่ยกป่านนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถามทาง ผู้เพิ่นใกล้เคียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าสินั่นอยู่เนาะโดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี โดย
ป้ามันยังนี่คือปีนปลาง้างอยู่นี่
เอาตั้งขึ้นในรถหัน
ทับเด็กน้อย
มันยามันยามันทับเด็กน้อย
<laughs>
ไป
โดย
วงกบก็
อันน่า
ไปเอาบานประตูลง
ทางน้องนานั่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลบ่อ้าย
จักแล้วเห็นเพิ่นไปแต่เช้าพอ
พ่อเพิ่นนั่นขี่รถไถเข้าไปเฮือนป้าบัน
ที่รถไทยบ่
โอ้ย
เราขี่มาพี่
ไปพูนต้องไปไทยอยู่พี่ไปจ้า
ไปไทยอยู่พุ่นเหรอ
เพิ่นว่าไปทางพุ่นบ่ซั่นเนาะ เฮาบ่เคยไปในยันดงค้าง
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไทยทางไหนเนาะ
ต้องเลยไปถามประบันพุ่นแหละ
ต้องมาถามประบัน
ถามประบันให้น้องต้องไปถามประบันแต่จัง ให้น้องต้องไปนำก็ได้หมู่เนี้ย
ในนั้นได้
นี่แหละจะมีแต่เป็นมือใหม่ซะ
มีแต่ให้น้องตองแล้วไปนำ
เลยเป็นหยัง
เนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกพุ่นละเพราะว่าเฮามาก็บ่ได้นัดหมาย
นี่แหละ
น้องเพิ่นก็ถ้าอยู่ก็บ่มี เวียกมีงานเดี๋ยวสิบ่มีเงินมีคำอีกให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกงานก็ดีแล้ว
นั่นแหละ
บ่เป็นมือใหม่พุ่นแล้วเฮาสิเข้ามาใหม่
เพิ่นก็ไปแต่เช้าพอได้ ไป เอาบานประตูลง
โดยโดย
จะเอาบานประตูลงก่อน
ขอตัวเด้อ
โดยโดยไปบัดนี้เนาะปาโธ่
เราที่แก เฮ้ย เราอยากที่แค่ไป
เนาะใช้มังม่วงชุกนะชุกแล้วบ่นี่น้องอ้อม <laughs> เนาะสบายดีเนาะ
ดีเลยสบายดี
โดยโดยฮะเนาะ อยู่น้ำกันเนาะ ฝนตกเป็นนี่ใดเอ้ยหม่องที่ส้นที่เช้าเจ้า
มันก็ว่าบ่อนเขาตอกเล็กตะปูบ่ถือเขาแล้ว
อ๋อเวลาฝนสาดมาไปสิเปียกอยู่บ่
เปียก
เปียกมันเข้ามาข้างหน้า
เปียก
ถือว่า
มันสาดมาทาง
ฝนตกแห้งเนาะ น้ำอ่างน้ำในคะนานี่จนเกือบล้น
อยู่แถวนี้ก็น้ำ หมักเห็บนั่นจนขาวเลยน้องออมได้เก็บ คันเก็บได้ก็สิเต็มถังบ่อน อันเขาซื้อมาให้อะไร
หมากเห็บหมากเห็บตก
หมอกเห็บคือน้ำแข็งนี่แหละ
ป่านั่นได้บ่
ขาวหมดเลยแถวนี้นะไก่ก็ตอด
ไก่ก็เก็บกิน
ทางฝนทางลมน้องอ้อมกับน้องออยแล้วให้ คนยาน
<laughs>
ให้
โดย
จนพ้นเช้าตกอย่าให้
เนาะ ระมัดระวังเนาะพายุนี่ใช้แม่เจ้าไปใช้ซะเนาะ
เพิ่นเมื่อบ้านเนินหิน
บ้านเนินหินอ๋อที่ไปกันกับแม่น้องตองเพิ่นบ่
โดย
อ๋อเอาบัดนี้เจ้าอยู่กับไผซะนี่นะ
อยู่กับน้องสามคนนี่แหละกับเอื้อจอยนี่แหละ
กับอ้ายเจ้าอีกผู้หนึ่งใช่บ่
เพิ่นบ่ได้อยู่
คนนอนเฮือนใหญ่อยู่ในบ้าน
โอ
นอน้อยู่เรือนนาบ่าว
อ้ายนอนเฮือนใหญ่ เจ้าน่ะนอนอยู่นี่กับเอ้ยกับน้องอยู่นี่
เพิ่นบ่ได้ออกมาเบิ่งนะ
โอ้
บ่ถือกันนะ
มื้อใดสิมาแม่เจ้าบัดนี้
เพิ่นว่าสิมามื้อวันอังคารมื้ออื่น
วันอังคารมื้ออื่นเนาะ
โดย
โอ
มาก็บ่แม่นดอกลัดเสาร์มันยังเป็นตอน9
้
ที่บ่ได้
โมงจักว่ามา
ที่ปันดินนำไปที่ตัวไปเรื่องมันดิ
โดย มื้ออื่นก็เดินทางมาเนาะ มารอบนี้คือขุดเสาขุดหยังแล้วน้องละสิย่อมื้อใดนี่นะ
เพิ่นสิย่อมื้อวันพฤหัสแล้วว่าเพิ่นบอก
วันพฤหัส
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามื้อวันพฤหัสเด้อ ออกใหม่1 ค่ำเพิ่นว่า
โดย เฮ็ดเองบ่นี่หรือว่าจ้าง
จ้างหั้นแหละ <laughs> อันบ่าวมีกับเอ มาขุด
โดย เป็นเครื่องเป็นหยังนี่ครบเบิดแล้วบ่เนาะ
โดย ยังแต่ค่าสร้างยังบ่พอ
ค่าสร้าง
โดย
ขาดค่าสร้างเท่าใดเนาะ
8,000
แต่ว่าอันเสานั่นคือเพิ่นยกเบิดเลยใช่บ่สิมีจักต้นนะเสาเจ้า
15เพิ่นสิยกก่อนเก้าเสา
เพิ่นเอาต้นเท่าใดอันเสาเจ้า
ต้นละพัน
ต้นละ1,000 บาท
โดย
เทถมกองแอวแบบซี่บ่
โดย
ต้นละ1,000 บาทบัดนี้ขาดอยู่ 8,000
โดย ยัง8,000
โอ้สิเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้ขาดนี่ ยืมเพิ่นก่อนบ่หรือว่าให้เพิ่นเฮ็ดไปก่อนหรือแนวใดเนาะ
โดยให้เพิ่นเฮ็ดตั้งขึ้นเก้าเสาก่อนหั้นแหละ
โอ
มี7,000เด้เพิ่นตั้งขึ้นให้
้
ถ้าเก้าเสาบัดมีงบเพิ่นสิให้เพิ่นอีกว่ะ
นี่งบจังเฮ็ดต่ออีกเนาะ
โดย
โดย วันประหัสแม่นบ่
โดย
วันประหัสโย โอ้เนาะ ถือว่าก็ มาก็บ่สมหวังพอดีอ้ายว่าสิมาหาทางน้องนาเคยจักกันอยู่บ่กับเพิ่น
จัก เห็นเพิ่นไปไถสวนให้เขาบ่เช้านี้เห็นเพิ่นขี่รถไปทางพุ้น
รถไถยังรถอันรถหยังเนาะ
รถฟอร์ดใหญ่
รถพอร์ตรถไถใหญ่นี่บ่
โดย
น้องนาใช่บ่
โดย
เพิ่นขับเองบ่นั่นกะ
โดย
อ๋อโธ่
เพิ่นมาอยู่นำป้าในหน้าร้านนั่นแล้วเพิ่นก็เรียนขับเด้เพิ่นเขาสอนน่ะ
แล้วก็เฮียนครับ ครับแล้วก็ไทย
ไถเฮ็ดเองเลยบัดนี้เนาะ
โดย อยู่นำป้าบันเราก็แบบฝึกเอาให้เราเฮ็ดเป็นน่ะนะ
โดย
แล้วก็ไปไถกับ
ไปเวียง
ลูกป้าบันนั่นแหละ
แล้วก็ชอบว่าทุกข์ละนอนน่ะรถไถ บ่มีไผทุกข์จำได้แล้วผู้เจ้าก็ แบบ เถียงเพิ่นผัดบ่มีบ่อนนอนเนาะ
มันหลังน้อย
นอนแล้วรถไถ
ใครแต่เราเฮ็ดเถียงแล้วเลยเนาะ
มื้อนี้พอดีอ้ายเอาไม้น่ะมามอบให้เพิ่นมื้อนั้นน่ะก็โอเคแล้วบัดนี้น่ะนอนสบายอยู่ตึกใครกลัวก็น่าอยู่ดอก
เห็นเพิ่นไปแต่มื้อเช้านี่พู้นแหละไปแต่เช้าๆ
บ่อยู่ซ้ำ มื้อแลงพุ่นแหละเพิ่นสิมานี่เนาะ
โดย
โอ้ รับจ้างไถขุดร่องเห็นมัน
ประมาณ5 โมงนี่แหละเหรอแบบเราเลิกเวียกกันเนาะนอนเนาะ
โดย
มื้อนั้นก็ยังพอดี5 โมงเห็นเขาขี่รถฟอร์ดมา
โดยๆซะเป็นพุ่นละเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละสิมาหาเราใหม่
คันว่าเป็น
มามื้อนี้ก็บ่เจอครับ
ขี้ข้อยหมู่มันก็บ่ได้อยู่เลยเนาะ ไปตลอดแล้วหมู่สั่งอะไรก็ไปแล้วเป็นขี้ข้อยหมู่
อยากอยู่นำเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ
<laughs>
คันแนวคนเรามันบ่มีทางเลือกแหละ ต้องได้ บ่อยู่นำเขาสิเอาไสกิน
ต้องเฮ็ดตลอดเนาะ
เอ้า
ไปซะเนาะอันนายครับก็เด้อบัดนี้น้องเด้อ
โดย
ดูเนาะพากันเนี่ยเล่นน้ำกันหลายคนอยู่เนาะพอบ่เงียบบ่เหงา โอ้โหพี่น้องเอ้ย ที่ส้นที่พักอาศัย สีลมหน่อยย่านฝนตกอยู่บ่จักหรอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะนั่นก็ยังหลังคาก็ยังอีกครึ่งหนึงอยู่พี่น้องเอ้ย โธ่พายุ เอาไปก่อนหน้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะ วันพฤหัสพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะได้ยกย่อขึ้น เข้าต้นเนาะ ความกว้างความยาวก็สิประมาณส่ำกันกับเพื่อน หน้าเอื้อบนตาพี่น้องเนาะยินทางบ่จันทร์ว่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละ นี่ก็มาพบนำกันหลายคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้นัดหมายแต่ว่ามาบรรจงผู้ดีได้พี่น้องเอ้ย
เจอกันเลยเนาะ
ทางบ่ดีเนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะ
โอ้เข้ามาแต่หึงหรือว่าบ่ดีเจ้า
โดย ประมาณชั่วโมงได้มั้ง
ชั่วโมงเนี่ยเนาะ
โดย มากับไผแม่น
มาผู้เดียว
สายเดียว
สายเดียวมาแต่เช้าเอารถมาล่าง
ดีแล้วข่อยบ่ละ
เพราะว่า เละเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เละหลายมื้อแล้วเนาะ
ลายมือเลยตั้งแต่ขึ้นเหนือพุ่น
ล้างมาแล้วก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ล่างมาก็คือเก่าเนาะ
ใครก็บ่ล้าง
หากกะใครอยู่ <laughs> โอ้
<laughs> เปื้อนเบิดเลยทางนี้เพิ่นลุงบ่ลุงเรามาเก็บตกอึกทึก
ฝนตกหนักร้อนเนาะน้ำถนนทางจนล้น
พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเพิ่นคือว่าแห้งแล้ง ชมบ้านโคกอีหลีบ่เสียง
มีแต่บ้านเฮาหั่นแหละบ่ตก
ชมชื่อบ้านโคกอีหลีบ่กว่าเพิ่นรถเพิ่นไปแล้ว
แม่น <laughs>
ชากไป
แม่น
พี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะ
โดย
มานำกัน กับลุงบ่มื้อนี้กะ
สามคน
สามคนบ่
บ่าวบุญ กับลุงเฮิมบ่าวบุญเพิ่นรถเพิ่นอ้ายเพิ่นยืมไปแต่นั้นยังบ่ได้มาอยู่ว่าซั่น
เออ อ่ะซะเนาะเดี๋ยวจังไดก็ถ้า อยากให้เป็นครูก็มากับบ่เชียงคนหนึงก็ได้
โดยหัวก็ไป ถามเพิ่นพู้นแล้วแนวใดก็ได้
บ่บุญบ่
โดย
เออ
โดยพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะกินข้าวแล้วบ่บ่ดีเจ้า
ข้อยว่าสิงดได้บ่แลงนี่
เอาเป็นนี่ได้
บ่ต้องบรรยายหลายดอกว่าเชียงเอ้ย
บ่ได้เกี่ยวกับถือศีลถือหยังนะว่า
บ่ดอกมัน อยากลด
น้ำหนักอันเนี้ยเนาะ
มันหลายแล้วเสือมาแต่กรุงเทพใส่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เว้ากับลุงเฮิมมาพอแล้วบ่แลงนี่งดก่อน บ่ไหวพี่น้องเอ้ยหากินเพื่อกินมันไป
กินแนวพวกดับสารนี่ใช่ไหมเนาะ บ่แม่นนะถ้าอดแบบซั่นบัดมากินเนี่ยยังหลายกูเก่าอีก
ยังให้กินนักบ่
ยังหนักกูเก่าอีกเขาว่า
เอาตรงนักแน่นแน่แล้วเหรอวะ
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นหลายนะพี่น้องเอ้ยลดก่อนเดี๋ยวพยาธิโรคาสิตามมาเนาะ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะจะลองเบิ่งซะพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง
<laughs> เนาะนะสิได้เดินทางนะบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาก็
โดย ไปได้ปลาคำได้เนาะ
หาทางน้องนาเพิ่นก็บ่พบบ่เจอครับ
น้องนาไผคนใด
พูดเพิ่นก็ตอบเพิ่นอยู่ลุ่มพุ
เพิ่นว่าเพิ่นเฝ้ามันบ่
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปขับรถฟอร์ดไป้
โอ
ขุดร่องมัน
ขับรถฟอร์ดไปเลย
แม่นไปแต่เช้า
<laughs>
ถามทางน้องอ้อมไปแต่เช้าผมว่าซั่น
เลย
รอบที่สองนะพอดีชื่อหวดกับหมู่หนึ่งยังมาสิมามอบให้เรา
เจ้าเจ้าเจ้า
มาบ่พบบ่เจอครับก็เลยว่าบ่เป็นหยังใส่มื้อหน้าพุ่นแหละ
เจ้า
ว่ากันอีก
โดย
ไปจะเดินทางได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้าไป
โดย
สบายดีเราเจอกันเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้อง
ดูเนาะ หมักเห็บตกใส่หลังคาแล้วบ่คือปิ้นนี่เนาะ จนง่ายออกจน
มาเก็บตกแล้วนะ
โปดเด้นี่เนาะ
เก็บตกใส่
ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทำทางหมอบุญก่อนเนาะ เอาหมอบุญ นี่ไดอยู่นี่คือนั่งหน้าย่อแท้
เมื่อย
เมื่อยบ่
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
โคตรแท้นี่เนาะดี
เมื่อย มานี่ว่าฝนตกอยู่บ้านเฮามันบ่ตกเนาะ ขี้ตมเนี่ย
แม่น
บ้านเฮามันทางหลายไปจ้ะ
แม่นเนาะ
บ้านโคกเนาะ
ลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
โอ
ชื่อบ้านโคก
้ย
เลย
บ้านเฮาน่าจะตกรอบหลังรอบสุดท้ายเพิ่นแหละเบิ่งนี่
บ่ว่าบ่เสียง
บ่ได้กินข้าวแล้วติ
มันเขาตายเบิดได้อยู่บ้านน่ะนาย
เป็นมันเป็นอ้อยเนาะเหี่ยวโหยบ่เลย
บ่ได้เว้า
บ่
ผู้เฒ่าน้ำตาคุกพึกผู้เฒ่าน่ะ
<laughs>
เอาผลบ่ลงเนาะผลบ่ลงมัน
แม่น
น้ำตาคุกพึกเอ้าบ่ลงมันน้อยลงทุนหลายปีนี้ปีกายนี่ว่าพอได้มื่นตาอ้าปากได้
<laughs>
ปีนี้ลงทุนหลายปีนี้
เนาะ
ไล่มาจนไหนรถโอ้ตาย
โดย จังว่ากันซะเนาะว่าบ่บุญไปน้ำข่อยบ่
โอ้ย เคยสิได้ไปนำเจ้าบ่บัดนี้
เอายันว่าข่อยไปมาผู้เดียวมื้อนี้น่ะ
ยันมาเจ้าเอาเมียมานำบ่ได้พกเมียมาบ่
บ่มื้อนี้บ่ได้เพิ่นบ่ได้มานํมื้อนี้
<laughs>
มาฮีซีบ่ได้มานํ
บ่มื้อนี้บ่ได้มานํแม่น้องเตียว
บ่แม่นบ่ฉันอยู่ในรถอ่ะ
บ่ได้บ่มีได้
เจ้าโย่ใส่ข่อยฉันได้ติ
นี่ข่อยเห็นคือ อยู่ในรถบ่
<laughs>
เมียเอง
เนาะ เจ้าก็หาเรื่องให้ข้อยแท้นี่
ໄດ້ເດ້ແບບ
บ่บุญหาเรื่องให้ครอบครัว
โอ้ บ่เชียงมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
คันลูกเมียว่าผัวหล่อก็ไคดอกติ อันนี้เขาว่าบ่แม่นจังซี่ เขาว่านอกใจอีก โอ้ย บ่หยอกซื่อ เป็นเรื่องเป็นราว
ไปนำบ่เชียงก็ได้
ພຸ້ນແຫຼະ
มันบ่ຄົບຄູ່ເນາະ.
ຊິລົງໄປພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈັ່ງວ່ານີ້ແຫຼະ.
ລົງໄປກິນເຂົ້າບໍ່?
ເລາະໄປທາງນາຊາຍແລ້ວກໍຊິທ່ຽວຫານ້ອງຍືນນ້ອງຫຍັງແດ່.
ໂດຍ.
ປີໃໝ່ນີ້ວ່າຊິເອົາໄຂ່ໄປຝາກລາວຈັກແຕະວ່າ.
ໄຂ່ ໂອ້ ໄຂ່ແລະແຄວຊຽມເນາະ.
ເອົາໄຂ່ຄ່ອຍຍໍເດັກນ້ອຍກິນມັນ
ແຄວຊຽມ.
ອັນນີ້
ກິນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ດີນະໄຂ່ນະ.
ມັນມີປະໂຫຍດເດັກ ສຳລັບເດັກນ້ອຍ ຖ້າຄືຜູ້ໃຫຍ່ຄືເຮົານີ້ຕ້ອງກິນໄຂ່ຂາວ.
ກິນຫຼາຍ
ໄຂ່ເຫຼືອງກໍກິນບໍ່ໄດ້ ມັນ
ກະດູກພັງເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ ບໍ່ລີເວົ້າສັນຍາແລ້ວເວົ້າກັບລຸງ ດຽວວ່າຢ່າໄປ.
ເນາະ.
ບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່?
ງົດ ງົດ
ເພິ່ນງົດໄດ໋.
ຫາກິນເຜືອກກິນມັນໄປແລ້ວບໍ່ບຸນເລີຍ.
ນີ້ໄດ້ຊິຕຸ້ຍກໍຊິກິນຄືເກົ່າໃນເຂົ້ານີ້ ປະບໍ່ໄດ້ເດ້
ເນາະ.
ເນາະ.
ງົດເຂົ້າແລງຊະມື້ໜຶ່ງລຸງ.
ມື້ດຽວມັນບໍ່ມີຜົນຍ້ອນເນາະ.
ດຽວ
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ລໍເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິນັ້ນບໍ່ເນາະ ຖ້າເບິ່ງເດີ.
ຢ້ານແຕ່ອັນສັ່ງມາເລີຍ
ຢ້ານໜັກກວ່າເກົ່າ ເພາະວ່າ
ອັນຍິ່ງເຈົ້າໄປອົດນະ ຍິ່ງເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຫິວ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍລໍເບິດເລີຍ ຂ້ອຍຄຸບເບິດແຖວນີ້ ວ່າບຸນຂາວຈ້ອຍ.
ເມື່ອຊ່ອງ
ໂອ້ຍເນາະ.
ເມື່ອຊ່ອງກະຈົກເຈົ້າກໍເບິ່ງໜ້າຕາດູດີຢູ່.
ໄມ່ໃຊ່ເປັນເລື່ອງງົວລາວໄປ.
ໂດຍ ໄປຊະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ເດີນທາງບັດນີ້ເນາະ.
ໄປໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄປເນາະ.
ແຍກວົງແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ໄປ ຊິໄດ້ເດີນທາງແລ້ວບັດນີ້.
ຈະເປັນຄູ່
ມານຳຂ້ອຍບໍ່ພໍມື້ໄປເຈົ້າກັນເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ມີຄູ່ເລີຍ ຂ້ອຍທີແລກຂ້ອຍເຫັນຄົນ
ໂດຍ.
ຂ້ອຍກໍກ້າຄືກັນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ນ້ຳຈັກບໍ່?
ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ. ບໍ່ມີ.
ຫາແນວເວົ້າໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາຜິດກັນນະເຈົ້າ.
ເນາະ ຈັ່ງໃດຟ້າຝົນຊິຕົກລົງນີ້ນີ້ ພໍແຮງແລ້ວຂ້ອຍ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ເວົ້າຫຍອກຫົວມ່ວນໂຮແຊວກັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບທາງທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າບໍ່ເວົ້າບໍ່ຫົວກະ ຄວາມສຸກຄວາມສະໜານກະຄົງຈະບໍ່ບັງເກີດພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ພໍດີກະມາພົບມາເຈີກັບທາງທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວບຸນກໍຈະໄປກັບທາງບ່າວຊຽງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອອກໄປເມືອພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ມື້ໜ້າມື້ໃນຈັ່ງມາວ່າກັນ ສຳລັບທາງນ້ອງນາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບທາງບ່າວຊຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍສຳລັບນີ້ກະຄືເກົ່າຄືເດີມໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ.